รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลพระพุทธศาสนาถือได้ว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทยและอยู่คู่กับชาติไทยมาโดยตลอดขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะวัฒนธรรมไทยล้วนแล้วแต่มีรากฐานมาจากพุทธศาสนาแม้แต่วันหยุดราชการหลายๆวัน ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับวันสําคัญทางพุทธศาสนาแต่ปัจจุบันเมื่อสังคมให้ความสําคัญกับการพัฒนาทางวัตถุมากขึ้นความสําคัญของาศาสนาก็ดูจะเบาบางลงผมชักสงสัยแล้วล่ะครับว่าเยาว,วชนในปัจจุบันจะมีใครทราบไหมนะว่าวันพระวันถัดไปคือวันที่เท่าไหร่หรือความหมายของวันโกนหรือวันพระใหญ่คืออะไรเราลองไปถามพวกเขากันดูดีกว่าครับ ันที่มีการทําบุญครั้งใหญ่น่าจะเป็นวันที่พระไม่ออกบิณฑบาตแล้วให้พวกเราเนี่ยไปทําบุญที่วัดมังคะวันพระใหญ่คิดว่าเป็นวันเกี่ยวกับการทําบุญครั้งใหญ่อะไรประมาณนี้ครับผมไปทําบุญตักบาตรไปไหว้พระไปถวายสังฆทานค่ะเข้าวัดทําบุญตักบาตรแล้วก็เวียนเทียนค่ะ ทำบุญใส่บาตรแล้วก็เวียนเทียนตอนเย็นค่ะก็คือทำบุญอย่างไรละครับผมก็คือทำบุญตักบาตรเข้าวัดเข้าวาครับผมงดทำความชั่วแล้วมาทำความดีครับผมโกนผมหรือปลงผมพาหรือเปล่าคะดูเหมือนจะยังไม่มีใครทราบคำตอบจริงๆของคำถามเหล่านี้นะครับวันนี้รายการลุยสยามของเรา ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมหาคำตอบและความหมายของวันสำคัญต่างๆในพุทธศาสนากับตอนวันพระวันที่สังคมเกือบลืมครับ คนรุ่นใหม่จะยังไม่รู้ความหมายของวันพระใหญ่หรือวันโกนแล้วถ้าเราถามครูชาวต่างชาติอย่างครูเกรกสงสัยกันไหมครับว่าครูเกรกจะรู้คำตอบหรือเปล่าสวัสดีครับทิเชอร์กับารการลุวิสยามแล้ววันนี้เป็นวันสำคัญมากสำหรับศาสนาพุทธทิชเชอร์รู้ไหมว่าประเทศไทยมีวันพระกี่วันก็ผมว่าประมาณ สี่ห้าวันต่อเดือนใช้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้นับถือศาสนาะนับไม่ถูกนะครับนอกจากวันพระยังมีวันโกนด้วยนะวันโกนยังโกนหัวรู้จักไหมวันโกนคืออะไรอ,อไม่เคยนะครับไม่เคยได้ยินนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงหรือมีความสำคัญอะไรยังไงครับมีวันพระใหญ่ด้วยนะวันพัดใหญ่กับ ัดเล็กไม่รู้เหมือนกันมันมันต่างกันยังไงนะครับแต่ผมว่าวันผระใหญ่น่าจะมีความสําคัญมากกว่าเดิมนะครับหรือเป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้แต่ไม่ไม่รู้ลึกนะครับคนไทยจะจะ,จะนับถือหรือจะคิดไว้อยังไงโอ้โหผมเองนะครับอยากรู้จริงนะครับศาส,สนาพุทธนับถือหรือเคารบอะไรยังไงนะครับแต่ผมพอดีเลยยุทธวัฒนะครับจะไปหาคําตอบนะครับแต่ก่อนอื่น ผมตอบเองไม่ได้ต้องหาผู้รู้แล้วผมจะไปหาพระอาจารย์นะครับที่จะสอนให้ที่จะเกริดกรู้ศาส,สนาพุทธมาขึ้นครับครูเกรกเองก็ดูจะไม่ทราบคำตอบเหมือนกันนะครับงั้นเราถือโอกาสเอาวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่ผ่านมาไปเรียนรู้วิถีของชาวพุทธที่ดีงามแล้วก็หาความหมายของคำต่างต่างเหล่านี้กันดีกว่าครับแล้วด้านหลังผมนะครับจะมีหลายๆคนนะครับมาตักปาดนะครับซึ่งคนไทยถือว่าเป็น เป็นวิธีการทำบุญนะครับทำบุญหรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า make merit นะฮะ make merit วัดที่แปลว่า temple นั่นเองนะครับ temple เมื่อกี้นะครับทีชชู่กใส่บาทเรียบร้อยนะครับเราตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าสบายใจนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้นับถือศาสนาแต่ผมก็ ยารวมกิจกรรมนะครับทำปูนแล้วตามศาสนาด้วยนะครับคนไทยจะนับถือศาสนาพุทธหรือบูติสึมนั่นเองนะครับเราพร้มด้วยนะครับจะตามวัฒนธรรมจะตามศาสนาด้วยเรารู้สึกดีใจนะครับที่มีโอกาสมารวมกับหลายๆคนนะครับมาตากปาดก็เป็นกิจกรรมที่ดีทําดีได้ดีนะครับแล้วรอบๆที่เจ้แกรนับจะเห็นหลายๆคนนะครับแสดงว่าคนไทยเชื่อนับถือศาสนาพุทธนะครับแล้วพรมเองนะครับ อยากรู้มันมันเกี่ยวอะไรมีความเชื่ออะไรบ้างนะครับเรารู้สึกว่าประทับใจมากนะครับที่มีโอ้โหนับไม่ถูกนะครับเป็นเป็น2 0 0 0 3,000คนหรือมากกว่านี้นะครับคนเยอะมากแสดงว่าวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษเป็นโอกาสพิเศษสำคัญมากนะครับ วัสดีครับผมเจริญพรโยมเกล็กับเวลาพูดกับพระเขาไม่ได้โยมใช้คำว่าสวัสดีเขาใช้คําว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ใช้คาพูดอย่างนี้ที่ถูกต้องโอ้โหเป็นคำพูดที่ยาวมากเลยขออีกทีชัดๆนะครับใช้คําว่ากราบนมัสการพระอาจารย์ครับใช้คำว่าอย่างนี้ใช้คำว่ากราบนมัสการถึงจะถูกต้องที่สุด เพื่อให้ความเคารพใช่ไหมเป็นทั้งเคารพด้วยทั้งเป็นภาษาธรรมะที่ใช้ปกติด้วยถ้าเป็นขว่าสวัสดีจะเป็นของชาวบ้านชาวโลกไปแล้วใช่ถูกต้องแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้นาถือศาสนานครับอยากรู้ศาสนาพุทธอยากรู้อยากรู้ลิกจะเป็นยังไงมีมีวันพระอะไรบ้างนะครับวันพระก็มีทั้งวันพระเล็กคือวันพระแปดข้ามแล้วก็วันพระใหญ่คือ วันพระ15คห้าคแล้วมันมันต่างกันยังไงครับอก็มีความต่างกันบ้างเพราะฉะนั้นโยมแกรกอยากจะรู้ความสําคัญก็เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในไหมอ่าได้ครับจะได้รู้เรื่องกันทั้งหมดเลยด้านในนะพระอาจารย์ครับเจริญพรครับผมแล้วได้ยินว่าจะมีวันโกนด้วยใช่ใช่เจริญพรวันโกนก็คือวันก่อนถึงวันพระไม่ว่าจะเป็นถึงวันพระเล็ก หรือเป็นวันพระใหญ่ก็ตามวันพระเล็กก็คือ8ปดคับถ้าวันโกนก็คือเจ็ดคั่มคือก่อนหรือถ้าเป็นวันพระใหญ่ก็คือ15บห้าคั่วันโกนก็คือ14บสี่คั่มสาเหตุที่วันโกนเกิดขึ้นก็เพราะว่าถ้าเป็นวันพระใหญ่ส่วนมากพระจะโกนผมก่อนวันพระใหญ่จึงนิยมเรียกว่าวันโกนคือการโกนผมนั่นแหละสาเหตุที่เรียกวันโกนเพราะอะไรนอกจากว่าโกนหัวแล้ว เป็นการเตือนด้วยว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระเป็นวันพระแล้วะนะวันพระเล็กหรือใหญ่มีกิจกรรมพิเศษอะไรก็ปังแต่ละวัดก็จะมีกิจกรรมเน้นที่เช้ามาก็ทำบุญใส่บาตรถวายพระทานอาหารเช้าแก่พระสงฆ์เมื่อถวายพระทานเช้าเสร็จแล้วก็ทำวัดสวดมนต์เหมือนเมื่อเราได้เจอได้พบนะ่ะได้ไหว้พระได้สวดมนต์ฉะนั้นถ้าวัดไหนมีการปฏิบัติเคร่งครัด ก็จะมีการบวชเนคคำมะหรือชีพรามหมายความว่าการบวชเนคคำมะชีพรามคือนุ่งขาวห่มขาวรักษาศินเยอะขึ้นกว่าปกติชีพรามจะไม่โกนผม,มไม่เหมือนชีปกติครับแม่ชีปกติโกนหัวแต่รักษาสินแปเท่ากันดังนั้นแม่ชีปกติก็คือโกนหัวโกนผมนุ่งขาวและรักษาศินแปด แต่ชีพราหมณ์เนคขำมะใส่ชุดขาวเพียงแต่ไม่โกนหัวและรักษาศีลแปดข้อเหมือนกันอ๋อมันต่างกันนิดเดียวเต่างกันนิดเดียวนี่คือความสําคัญที่ว่าวันสําคัญในวันพระก็ตามญาติโยมก็เลยเข้าวัดปฏิบัติธรรมนอกจากนั้นอีกวันพระใหญ่ๆอย่างเช่นวันสําคัญในทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา วันอาสาฬหาบูชาจะมีการปฏิบัติทั้งวันเช่นในช่วงบ่ายก็จะมีการฟังเทศปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาปฏิบัติครับทำสมาธิตอนเย็นทําวัดเย็นเมื่อทําวัดเย็นจบแล้วก็จะเป็นการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถสามรอบเพราะฉะนั้นเย็นนี้เชิญโยมเกรกมาเวียนเทียนด้วยกันโอโ้โหขอบคุณมากนะครับเป็นเน<อ>กียรติจริงๆนะ จแล้วสุดท้ายถ้าอยากแสดงความขอบคุณกับพระอาจารย์จะทำตัวยังไงครับปกติเราจะจะไหวคนทั่วไปนะครับก็กราบสามครั้งถ้าเป็นพระเมื่อเราสนทนาพระจบแล้วก็ใช้ว่ากราบนมัสการลาพระอาจารย์เราก็กราบสามครั้งขอแสดงความขอบคุณด้วยบขอกราบให้ถูกต้องเหมือนที่พาจารย์สักคูอัญชลีวันทาอาิว่านิ้วชิดติดกัน อัญชลีวันทาอาพิวาทอัญชลีวันทาอาพิวาทขอเจริญพรช่วงหน้าเรากลับมาดูครูกเกรกกับการทำวัดเช้าครั้งแรกในชีวิตกันครับ ลุยสยามตอนนี้ถือเป็นโอกาสดีของครูเกรกเนื่องจากตรงกับวันอาสาลาหบูชาที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันสําคัญทางพุทธศาสนาทางวัดเลยมีกิจกรรมให้ครูเกรกได้เรียนรู้ทั้งวันเลยละครับพูดถึงวันสําคัญทางพุทธศาสนาในประเทศไทยมีด้วยกัน6วันโดยวันที่ไม่ได้เป็นวันหยุดนักขัตเลิกสามวันคือวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาและวันอัฐมีบูชาหรือวันที่ถวายพระเพลิงพุทธศรีระ ส่วนวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่เป็นวันหยุดในขัดตะเลิกได้แก่ขึ้น15ค่้าคเดือน3วันมาฆบูชาหรือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปฏิโมกวันขึ้น15ค่้าคเดือน6วันวิสาขาบูชาหรือวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูตรัสสร,ร้และปริณิพานและวันขึ้น15ค่ําเดือน8 วันอาสาฬหบูชาหรือวันพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาและทรงแสดงพระธรรมรเทศนาธรรมะจักกะปะวัตนสูตรครับแล้วในวันพระนะครับจะมีหลายๆกิจกรรมนะครับเช่นวันนี้นะครับจะมีพิธีบ <พา S 1> วชชีพรบนะครับแล้วทีเจอรเกรกนะครับจะเข้าไปดูมันจะเป็นยังไงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตตามผมมาเลยนะครับไปมีแล้วสร้างทางนำทา จริงๆแล้ววันนี้ถือเป็นการนั่งสมาธิค,ครั้งแรกในชีวิตของครูเกรกเลยละครับปกติครูเกรกเป็นคนแอคทีฟไม่ค่อยชอบที่จะอยู่เฉยๆสักเท่าไหร่ทางทีมงานเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าครูเกรกจะนั่งสมาธิได้นานถึง90นาทีเห็นความตั้งใจเที่ยวเรียนรู้แบบนี้ขอแอบชื่นชมในความพยายามของครูเกรกจริงๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับดูดีทีทริกเดินเปเลยนะฮะไม่ว่าร้างไก่เมื่อยเนี่ยครับก็มีอารมณ์ดีนะครับนางสมติครั้งแรกในชีวิตเรารู้สึกว่าโอ้โหนางไม่เป็นนะครับทำยากเห็นไหมขาไม่ลงเลยแต่ผมไม่ยอมนะครับนั่งประมาณไม่ได้นับเวลานะครับแต่เกือบชั่วโมงนะฮะแล้วความรู้สึกคืบทุกสิ่งทุกอย่างก็ดับนะครับไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดถึงโลกไม่ได้คิดถึงอาชีพนะครับแค่หลับตาเอาเมืออย่างนี้หายใจเข้าหายใจออกสบายใจนะครับแต่ร่างกายพังแล้ว <c oughs> meditate เป็นกริยาหรือ meditation เป็นคำนามนะครับ meditate meditation เอาละคุณผู้ชมนะครับที a c h เ r จะมาหาคนอื่นนะครับมาสัมภาษณ์ mm hmm. แล้วจะรู้ความรู้สึกนะครับโอเควันนี้เป็นเป็นวันพิเศษใช่ไหมครับ mm hmm. แล้วพอฝั่งเทศนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกดีแล้วก็เข้าใจอะไรมากขึ้นครับ,รบจากที่เราเรียนมาเราอาจจะเข้าใจแค่บางสง mm hmm. ่วนเพราะท่านเทศก็ทําให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น,นดีมากแล้วมาบ่อยหรือเปล่านะครับ mm hmm. ที่วัด มาวัดพระรามเก้าบ่อยค่ะเป็คนใหญ่มาทําบุญแล้วก็มาช่วยล้างจานครั้งนี้เป็นการบวชเลีกขับมาครั้งแรกที่วัดนี้ผมด้วยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าวัดแล้วทําบุญรู้สึกดีนะครับนั่งไม่ค่อยเป็นนะครับโอ้ร่างกายก็พังแล้วแต่อารมณ์ยังดีนะครับแล้วคุณพี่มีคำแนะนำหรือเปล่าสำหรับนั่งสมาธิต้องฝึกค่ะสมาธิยากทุกวันนี้ จริงบวชมาหลายปีแล้วก็ก็ยังมีปัญหาการนั่งแล้วก็มีปัญหาสมาธิแต่ทุกอย่างก็ต้องฝึกฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นความฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นแต่เราก็จะมีวิธีทำให้เอ่อความฟุ้งซ่านค่อยๆลดลงมันมันต้องฝึกทุกอย่างในการฝึกจิตต้องฝึกโฟนบ่อยนะครับแล้วจะจะทมว่าประโยชน์ของนั่ง การน,นั่งสมาธิคืออะไรครับทำให้จิตใจสงบสงบแล้วก็เวลาคิดอะไรก็มีสติมากขึ้นจากการที่เรามีภารกิจต่างๆนานาน,านแต่ละวันมันก็มีความเครียดความอะไรวุ่นวายในชีวิตมสมควรการที่เราได้มานั่งสมาธิมาทำอะไรแบบนี้ทำให้จิตเราสงบ นิ่งมีการผ่อนคลายในในไอความเครียดอะไรเราช่วยช่วยได้เป็นเป็นคำพูดที่ดีนะครับสมองจำใสเหมือนสมองได้พักผ่อนครับสมองเพราะเราเราทำงานมาจันด์ถึงสุกเนี่ยวุ่นวายเรนมากเกี่ยวกับเรื่องคนเกี่ยวกับเรื่องงานก็ทำให้รู้สึกว่าจิตใจมันก็จะไม่ค่อยม่ค่อยมีความุกเท่าไหร่เพราะว่ามันมันเครียดอะคะ แต่ว่าเรามานั่งอย่างเนี้ยเรามาทำกุฏิตนตังน้งแต่เช้ามาเช้าก็ตักบาตรเข้าสารอาหารแห้งเพราะมาประจำนะคะผมเองตอนแรกรู้สึกแปลกแปลกใจนะครับอึดอัดมากเลยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่สุดท้ายรู้สึกว่าเป็นเป็นสมดิกในในวัดอะไรนะครับที่่นนัังได้กเเกมื่อกี้ทรมานนะเพราะาพอหลับตาแล้วเริ่มาครับ ติถ้าตัวตัวไปอ่ะพระอาจารย์จะนั่งแค่ครึ่งชั่วโมงอย่างมากชั่วโมงเดียวนี่วันนี้ชั่วโมงครึ่งอยู่เก่งมากไม่รู้ <c oughs> ตัวเองนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสาธุปัจจุบันเด็กๆมักจะไม่ค่อยเข้าวัดเนาะ พวกเราก็ต้องปฏิบัติหรือทำตามให้เด็กๆได้รู้เรียนรู้ในพุทธศาสนาให้มาทำหน้าที่ใช่ไหมเป็นสานิกชนที่ดีเพราะว่าศีลธรรมของเราก็ยังใช้ได้กันต่อเประวัติศาสตร์เนาะยังใช้กันได้ถึงปัจจุบันนี้ <c oughs> เป็นหลักธรรมที่ยึดเหนี่ยวให้คนได้มากราบไหว้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันพระก็เป็นวันที่ชาวพุทธทุกคนนะคะให้ความเคารพในพระพุทธศาสนาซึ่งตัวพี่เองก็เคารพแล้วก็ศรัทธาในพุทธศาสนาเพราะนั้นวันพระเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาวัดนะคะมาทำบุญมาตักบาตรมาถวายเพน,นะคะแล้วก็มากราบพระแล้วก็ฟังธรรมนะคะซึ่งอันนี้พอเราฟังพอเราเข้าวัดแล้วเรารู้สึกมีความสบายใจวันพระนะคะก็ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยคะ่ะแต่เท่านั้น แสนนานนะคะในความเห็นของพี่นะคะออในยุคปัจจุบันนี้นะคะคนส่วนมากอาจจะละเลยหรือว่ามองไม่เห็นความสำคัญของวันพระหรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอื่นๆนะคะไม่ใช่วันเฉพาะวันพระอย่างเดียวเหมือนวันพระก็เหมือนว่าเป็นวันที่ทุกคนจะได้หยุดยิ่งเป็นวันพระใหญ่เนี่ยเหมือนว่าเหมือนเราแบบมีเรื่องอะไรที่ก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ย เหมือนเรามาทําบุญเราก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้นแล้วก็มีกําลังใจในการเรียนในการทํางานต่อไปครับคำว่าวันพระคือ holy ไม่ใช่ h o l i a y นะครับซาลาโอ holy day ไม่เหมือน holiday ที่แปลว่าวันหยุดเฉยๆนะครับก็เป็น holy day holy day าศาสนาพุทธนั่นเองนะครับก็จะใช้คําว่า Buddhism นะครับ Buddhism หรือ ถ้าสำหรับคนนะครับจะพูดว่า I am Buddhist I am Buddhist I believe in Buddhism แต่ฉันเชื่อในศาสนาพุทธโอเค try it ลองดูนะครับ see ya เอ,เอาเป็นเป็นชุดหนึ่งเนี่ยครับจะมีดอกไม้ท,ทูบเทียนใช่ไหมครับได้แล้วชุดหนึ่งนะฮะด,ดูมือด้วยพร้ <c oughs> อมแล้วเกไป Let's go ศาสก,การพระอาจารย์ครับจเจริญพรยมเกกครับผมผมได้ทำบุญครับแล้วเราได้ดอกบัวทูบก,กับเทียนจเจริญพรสวยด้วยดีด้วยงามด้วยแล้วผมเองไม่รู้จะทำยังไงนะครับจะเห็นหลายๆคนเวียนเทียนอยู่ใช่ใช่จเจริญพรจากนี้ไปเราก็จะไปเวียนเทียนไงอุปกรณ์ในการใช้การเวียนเทียนประกอบไปด้วยเทียนจุดบูชาทูปก,ก็จุดบูชาส่วนดอกบัวนี้ สื่อความหมายของพระพุทธองค์เป็นผู้ตัดสรู้แจ้งโลกเป็นบัวพ้นน้ำจึงใช้ดอกบัวเป็นสัญ,ญลักษณ์เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการใช้เวียนเทียนสามอย่างนี้ครบถูกต้องสมบูรณ์แล้วคือเทียนคือทูบคือดอกไม้ซึ่งจะใช้ดอกบัวเป็นสัญ,ญลักษณ์แทนาจากนี้ไปรเราก็จะไปเวียนเทียนกันแต่ผมขอนนิดนึงนะครับการเวียนเทียนมี ความหมายอะไรบ้างนะครับเจริญพรการเวียนเทียนสื่อความหมายหมายถึงเราระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าในรอบที่หนึ่งส่วนรอบที่สองระลึกนึกถึงคุณของพระธรรมรอบที่สระลึกนึกถึงคุณของพระสงฆ์ดังการเวียนเทียนรเราจะเวียนสรอบรอบพระอุโบสถ และเวียนขวาตามที่เราเห็นในภาพเว้นขวาตลอดซ้ายไม่ได้ไม่ได้เพราะการเวียนขวาเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวดูก่อนครับแต่คนเวียนซ้ายคือคนที่ตายแล้วโอ้วานีกว่านะใช่เราจึงมาเวียนขวาซึ่งอุปกรณ์ครบแล้วเวียนรอบที่หนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้าคือผู้ตัสรู้ผู้รู้แจ้งโลผู้มีปัญญา ผูม้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์รอบที่สองพระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราส่วนรอบที่สมนึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบนั่นเองเราระล,ลึกนึกถึงโดยใชย้เทียนธูปและดอกไม้เป็นเครื่องน้อมบูชานั่นเองครับครบแล้วนะครับ ทีทวีเกกก็พร้อมนะครับจเจริญพรเดี๋ยวผมจะลองครั้งแรกในชีวิตนะครับได้เลยเราจะ<ด>จำบดเรียนด้วยได้เลยแล้ววันนี้ผมได้ความรู้เยอะม,มากนะครับแล้วอุปกรณ์ครบแล้วเรเรียบร้อยนะครับผมพร้อมแล้วนะครับจะเวียนเทียนแต่ก่อนนต้องแสดงความขอบคุณกราบนามัสการพระอาจารย์จเจริญพร ที่จะเกรดได้เวียนเทียนสามรอบนะครับแล้วด้านหลังผมนะครับยังมีหลายๆคนเวียนเทียนอยู่นะครับเราวันนี้รู้สึกว่าเป็นโอกาสพิเศษเป็นโอกาสที่ดีสาหรับผมนะครับได้เรียนรู้ศาส,สนาพุทธมากขึ้นนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับใส่ปาดน,นั่งสมาธิและสุดท้ายรู้สึกว่าใกล้เป็นคนไทยแล้วนะครับเพราะว่าคนไทยจะนับถือศาสนาพุทธมากครับเรารู้ว่าศาส,สนาพุทธสอนให้เราเป็นคนดี และมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับท้ายขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพุทธศาสนาจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมระดกที่คนรุ่นก่อนส่งมอบผ่านมาให้คนรุ่นถัดๆไปเช่นเดียวกับสมบัติทางวัฒนธรรมอื่นๆผมเชื่อเหลือเกินว่าความดีงามเหล่านี้ ก็จะยังคงอยู่เป็นเอกลักษณ์ไทยสืบไปครับแนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยามและติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ